สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมี หกตัวนะครับ เป็นเพศผู้ ลูกผสมชาโลเล่ <coughs> เลือดดีเชื้อดีเลือดสูงครับนะฮะ วันนี้ต้องการ ส่งต่อนะครับ ส่งไม้ต่อให้ท่านไปขุนต่อนะครับนะฮะเนื่องจากว่าที่นี่ต้องการลดจำนวนลดปริมาณลงนะฮะก็เลยอยากจะแบ่งออกบ้างนะครับ มีเพศผู้ ทั้งหมดหกตัวครับ ฮะแล้วก็เป็นวัวที่ทำการ ตอนเรียบร้อยนะครับ ก็หมายความว่ากรีดไข่แล้วไม่สามารถทำพ่อได้แล้วนะครับ ไม่สามารถทำพ่อได้แล้ว แต่ว่าเป็นวัว เลือดดีวัวเลือดสูงครับนะฮะ วันนี้ทั้งหมดหกตัวเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยครับหกตัวนี้นะฮะ ต้องการขายชั่งกิโลครับพี่น้องครับ ในราคากิโลกรัมละ หกสิบห้าบาทพี่น้องครับ หกสิบห้าบาทก็คือต้องยกไปทั้งหมดหกตัวนะครับนี่คือตัวที่หนึ่งครับผมนะฮะไซส์ประมาณสี่ร้อยโลได้ครับตัวนี้ นะครับผมถ่ายให้ใกล้ดูให้ใกล้ๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับใครหาวัวเข้าขุนวัวไปชำต่อ ตรงนี้มีให้ท่านทั้งหมด หกตัวครับนี่คือตัวที่หนึ่งครับผมกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทเดี๋ยวตามผมมาดูส่วนที่เหลือครับ ถัดมาพี่น้องครับอ่าเป็นวัวหนุ่มๆรุ่นๆนะครับ ตรงนี้ <coughs> เป็นลูกผสมชาโลเล่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมนะฮะ นี่ครับ <coughs> ชาโลเล่ เลือดค่อนข้างดีเลือดค่อนข้างสูงนะฮะ เนี่ยครับ <coughs> ไม่ว่าท่านจะเอาไป ขุนต่อชำต่อ นะฮะวัวเกรดพรีเมียมก็ยังไปได้เลยนะครับไซส์แบบนี้นะฮะ เนี่ยครับประมาณสองร้อยโลนี่คือตัวที่สองครับผมกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทเน้นยกทั้งหกตัวนะครับ ตัวถัดมา ตัวนี้ <coughs> จะโตขึ้นมาหน่อยฮะ นี่ครับ <coughs> โตขึ้นมาหน่อยสูงขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้ประมาณ <coughs> น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อย กว่ากว่านะครับไม่แน่ใจสองร้อยเท่าไหร่ครับผม โครงสร้างดีเปอร์เซ็นต์เลือดดีครับ <coughs> วัวแบบนี้เหมาะสำหรับยืนขุนระยะยาวมากๆครับหรือถ้าระยะสั้นก็อยู่ที่ท่านชอบแล้วครับว่าจะพลิกแพลงไปแนวไหนนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะขายในราคา กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทครับนะฮะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท เนี่ยนะครับเชื้อดีโครงสร้างดีครับตัวนี้สองร้อย อัพนะครับสำหรับน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ อีกสามตัวตรงนี้พี่น้องครับเป็นเพศผู้ทั้งหมดนะฮะทุกตัวเนี่ยทำการตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตัวนี้กันครับตัวนี้เลือดดีเลือดสูงมากๆครับเนี่ยฮะ อ่าเป็นวัวที่รุ่นหย่านมแล้วก็ถูกแยกออกมาตรงนี้ฮะตัวนี้ก็ประมาณ ติดสองร้อยได้ครับนะฮะติดสองร้อยกิโลกรัมได้ส่วนสูงก็อยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับส่วนสูงนะฮะ นี่ครับตัวนี้เชื้อดีเลยนะครับเชื้อดีเลย <coughs> รวมอยู่ในชุดหกตัว ราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนะครับที่ทางฟาร์มต้องการแบ่งออกนะครับ <coughs> มีข้อแม้ว่าต้องซื้อทั้งหมดหกตัวครับผม ถัดมาก็คือ หนุ่มน้อยตัวนี้นะฮะก็ลูกผสมชาโลเล่เหมือนกันครับนะฮะเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมตัวพ่อเนี่ยเป็นชาโลเล่เลือดสูงไซส์ใหญ่เลยนะครับ นะฮะวัวอยู่ประมาณขวบ หรืออาจจะยังไม่ถึงขวบใกล้ๆขวบประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูครับ เป็น <coughs> ถ้าผมมองก็คือ ตลาดบนก็ได้ <coughs> ตลาดล่างก็ได้ขออภัยต้องหมาดคอบ่อยๆฮะเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับคันคอมากๆเลยนะฮะ ดูครับผม นี่ฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยฮะ น้ำหนักอยู่ประมาณเกือบๆสองร้อยกิโลกรัมครับ นะ วันนี้ขอหกตัวนี้นะครับกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทสำหรับท่านที่กำลังหาซากหาโครง <coughs> เพื่อที่จะไปชำต่อขุนต่อ มีให้ท่าน หกตัวครับ นะฮะมีให้ท่านหกตัวเป็นชาโรเล่ลูกผสมเลือดสูง ทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยนะฮะอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรขึ้นค้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมรายละเอียดไม่เยอะเลยฮะอยู่ที่ท่านชอบหรือไม่ชอบอยากจะไปขุนต่อหรือไม่ อยู่ที่ตัวท่านเลยครับเนี่ยนะฮะ ตัวแรกที่ผมได้ถ่ายทำให้ดูตัวนี้ใหญ่สุดนะครับน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยโลครับตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะฮะสามร้อยปลายๆถึงสี่ร้อยโล นะครับ เน้นอีกหนึ่งครั้งครับก่อนปิดคลิปก่อนจบคลิปนะครับ ทั้งหมด <coughs> หกตัวเพศผู้ล้วนครับผม ชาโลเล่ <coughs> เลือดสูงนะฮะ ต้องการขายเหมายกออกไปทั้งหมดหกตัวในราคากิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทพี่น้องครับ นะฮะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทโทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ